บรรยากาศยามเย็นในหมู่บ้านสปัน ยำผักกูดหมูสับกุ้งสดค่ะ
ค่ะได้ค่ะใส่ถ้วยทานนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นผักพื้นบ้านนะคะ
ค่ะ น่ากินมาก ไข่ปาล์มขนมข้าวสาลี แอปหมู แอปปลา ข้าวกันจีนรสด่วนนึ่งสมุนไพรข้าวปุกงาย่างร้อนๆเลย ลาบเนื้อใส่มะแขวนไหมคะ มาถึงที่พักแล้ววันนี้เราพักที่เดิมนะ ติดใจพัก2 คืนละ ส้มตำก่อนละกัน ส้มตำหลวงพระบาง จะเป็นยังไงอะมะแขวนสดกับลาบเนื้อใส่มะแขวนเขาควายดองเกลือ เขาแถมพริกเกลือมาด้วยนะ สวัสดีจ้า หลังจากที่เราลงมาจากหมู่บ้านห้วยโทนนะ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกสปันกันต่อ แล้วก็จะไปถนนคนเดินสปันไปจ้า วันนี้เราพักที่เดิมนะ เติมเต็มสุข
สิ่งที่
บรรยากาศยามเย็น ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็น อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ โอ้ตรงนี้หนาวเลยอะ เย็นมากตรงนี้
หอมข้าว โรงแรมอยู่นี่
เราจะเดินน้ำตกทันไหมเนาะนี่ เย็นแล้ว นี่บรรยากาศยามเย็นในหมู่บ้านสปัน เลี้ยวขวาน้ำตกสปัน น้ำตกสปันถนนคนเดิน อ๋อเขาไม่ให้รถยนต์เข้านะ เข้าได้แค่มอไซค์
อะไรว่าจะรถยนต์มา
แล้วก็จอดตรงนี้ ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะ
ขอบคุณค่ะ ใจเย็นใจเย็นให้ปูลงก่อนดิพี่อุ๋ย ดูพี่อุ๋ยนายเอาอีกแล้ว ดูดิ บอกว่าขอลงขอลง เราจะเดินน้ำตกทันไหมดูแบบ ท้องฟ้าอึมครึมแล้วนะหอมมาก จะได้เดินไปน้ำตกไหมเนี่ยหรือจะกินก่อนก็ไม่รู้ คุกกี้ข้าวแตน คุกกี้งาขี้ม่อน งาน handmade สวยๆเลย เอาไงดีพี่อุ๋ย ไปน้ำตกก่อนเนาะ
ไปน้ำตกก่อน
โอเค เดี๋ยวเราไปน้ำตกก่อน
ค่อยมากิน
เดี๋ยวลงมากินข้าวอุ้ยเขามีที่ให้นั่งกินด้วย มีขันโตกแบบนี้ให้นั่งกินด้วย นั่งเสื่อ แล้วก็มีขันโตกให้
เดี๋ยวเราไปเดินน้ำตกเสร็จแล้วก็ มาช็อป
กระจายแน่นอนเลยหอมขนาดนี้ อุ้ยยำผักกูดโอ้ยจะกลับมากินยำผักกูด
ประมาณกี่นาทีนะขึ้นน้ำตกเนี่ย
น่าจะนานอยู่
โอเค
ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงชั้นไหนเพราะว่า เอ้าจะ5 โมงแล้ว อีก5 นาทีจะ5 โมง
เอาไปแค่ชั้นแรกพอ
ใช่เหรอ เราจะไปเหรอ
มันมืดแล้วนะ
นั่นดิเอาไงดี
น้ำตกสปันเนี่ยฮะเนี่ยชั้นล่างประมาณนี้
ใช่เขาก็จะมีหลายชั้นนะน้ำตกอ่ะเหมือนเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติอ่ะเดินชมไปชมป่าชมอะไรเอาไงดีเขาคิดก่อน
วันนี้เรามาศึกษาอาหาร <laughs> มาศึกษาอาหารลองไปทางนี้สิ ดูบรรยากาศทางนี้
กินก็เย้ายวนเหลือเกินอ่ะ
โอ้โห เขากำลังกินกันเลยหิวแล้วนะ
โอเคกินก็ได้เพราะว่าวันนี้พี่อุ๋ยใช้พลังงานหนักอยู่นะขึ้นหมู่บ้านห้วยโทนขับมอไซค์อ่ะกินก็กินทำเป็นพูดปอ
ใช่
<laughs> ทำเป็นพูดว่าแบบเดี๋ยวพี่อุ๋ยหิวข้าวพี่อุ๋ยใช้พลังเยอะวันนี้ขับรถมอไซค์เนาะขึ้นบ้านห้วยโทน
จ้าไปกินอะไรดี
จริงๆแล้วตัวเองอยากกินนั่นแหละ <laughs> ไข่เจียว ก็อยากกินยำผักกูด เครป ยำวุ้นเส้นเมือง นี่นะ ยำวุ้นเส้นเมือง มีมะเข่าควายด้วย มะเข่าควาย อ๋ออันนี้เป็นแบบดองเกลืออยากกินแบบดองเกลือ มีดองเกลือกับ
อ๋อ
เขาควายแช่อิ่มนะอันนี้เป็นแบบแช่อิ่ม
เฮ้ย น่าอร่อยนะเพราะว่ามันคงจะหวานขึ้นมานะ
ใช่
กรอบๆนะอยากลอง
แต่ว่าผู้อยากกินแช่อิ่มใช่ไหมแต่ปออยากกินดองเกลือเพราะว่ามันเปรี้ยว
อยากลองแช่อิ่ม มันเปรี้ยวไงมันเปรี้ยวแล้ว
ปอชอบเปรี้ยวๆอุ้ยน้ำลายสอแล้ว เอาเปรี้ยวหนึ่ง นี่มะเขาควาย อ๋อที่นี่เขาเรียกว่าเขาควายนะ แล้วก็เอาแช่อิ่มอันหนึ่งเนาะ
นี่เขามีส้มตำเหลาทะเล
อุ้ยอันนี้เขามีตำหลวงพระบางด้วยเหรอดูดิเส้นเหมือนเส้นหลวงพระบาง
มีเส้นเลย
แช่อิ่มหนึ่งแล้วก็เกลือหนึ่ง แล้วก็ตำหลวงพระบางหนึ่งค่ะ ระหว่างรอส้มตำเดี๋ยวไปสั่งยำผักกูดเหรอยำผักกูดหนึ่งค่ะใส่ถ้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะใส่ถ้วยทานนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะนี่เขาก็มีหลายอย่างนะมียำผักกูดหมูสับยำผักกูดหมูสับกุ้งสดนะเพราะของหนูเอาเป็นหมูสับกุ้งสดค่ะ วันนี้ไงแบบสด วันนั้นเรากินแบบสดแล้วเนาะที่ถนนเลข3รสชาติจะออกเปรี้ยวๆนะเปรี้ยวแล้วก็กรอบ เดี๋ยวไปลองชิมที่เราเอาไปดูแบบแช่อิ่มกับแบบดองเกลือว่าจะเป็นยังไง ตลาดถนนคนเดินนี่มีทุกวันไหมคะหรือว่ามีวัน
มีทุกวันค่ะมีทุกวัน
ค่ะ
ทานที่บ้านบอกได้เลยค่ะ
ว้าว
เป็นผักพื้นบ้านนะคะ
ค่ะ ยำผักกูดโอ้ยน่ากินมาก
นะคะ
ขอบคุณค่ะ ว้าว น่ากินมาก ไข่ปาล์มนี่ไข่ปาล์ม เอาไข่ปาล์ม2 อันค่ะ
ค่ะ
ใส่ซอสกับพริกไทยเลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ทั้งสองอันเลยนะ
ค่ะ รสด่วน ไข่ปาล์ม
รับยำไหม เส้นยำ
มะแก๋ว อ๋อ ฝรั่งเรียกว่ามะแก๋วเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย ลาบหมูคั่วใส่มะแขวนนะ
เป็นลาบของเมืองน่านเลย
ร้อนๆเลย ลูกชิ้นเต้าหู้ทอด ขนมถังทอง มีหลายไส้เลย ยำหมี่ไทยลื้อยำหม่าล่า ปลาเส้นทอด ไส้อั่ว ไส้อั่ว อั่วข้าวนะ ยำไส้อั่ว ลาบหมู ส้มตำ ยำขนมจีน น้ำยากะทิ มีกาแฟด้วย อุ้ยเงาะโลละ25เหรอคะ
25 บาท
อันนี้ถูกมาก <laughs> เอาโลนึงค่ะ
โลนะครับลูกค้าจะเลือกเองไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นไรเนาะ
เงาะมาสดๆเลย อันนี้เป็นเงาะปลูกที่นี่ที่น่านเลยเหรอคะ
บ้านเหนือครับอยู่ทางบ้าน
ยังไม่เคยกินเงาะน่านเลย
ชิมได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ชิมได้เลย
ค่ะขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชิมเงาะน่านกัน เคยกินแต่เงาะเชียงใหม่ ยำลูกชิ้น เดินมาถึงทางเข้าละ นี่เป็นฝั่งทางเข้านะ งานแฮนด์เมดสวยๆกระเป๋าพวงกุญแจ สร้อยต่างหู อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะ ไส้กรอก หม่าล่าบาร์บีคิว เนื้อย่างโคขุน ปลาเผาเป็นเซตเลย ไส้กรอกหมูทอด ร้านนี้ขายดีทอดไม่ทันเลย มีไส้กรอก มีไส้หมูทอดนะ หมึกย่าง
ยัดไส้ไหมคะ
ค่ะพริกยัดไส้
สารฝันแม่
ข้าวจี
จ้า
ข้าวจีปลาดุกย่าง ไข่ย่าง ไข่ข้าวย่างถ่าน มันก็มีไข่ปาล์ม ไข่ปาล์มปลาเผา หมูย่างไส้ย่าง ขนมข้าวสาลีเป็นยังไง ไม่เคยกินอันนี้ล่ะคะคือข้าวสาลี
ค่ะตัวนี้เป็นตัวข้าวสาลีค่ะก็เอามาคลุกเป็นขนม
อ๋อ ค่ะเอาอันนึงค่ะอยากลองไม่เคยกิน
เป็นขนมท้องถิ่นของที่นี่นะคะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
20 บาท
ขนมข้าวสาลีขอบคุณค่ะ น่ากินนะไม่เคยกิน ซี่โครงอ่อนย่าง
ผัก
ก็ลาบหมู เขาทำร้อนๆเลยลาบหมู ข้าวปุ๊ก ข้าวปุ๊กงา
ข้าวปุกงาปิ้งร้อนๆค่ะ
แอปหมูแอปปลา
ค่ะ แอปหมูแอปปลามีหมกหน่อไม้ข้าวกันจิ้นค่ะรสด่วน ต้องจิ้มค่ะ
ข้าวกันจีน
ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่งั้นเดี๋ยวมัน
รสด่วนนึ่งสมุนไพร จิ้งโกร่ง
หมดแล้วลูกค้ามาทีหลังอด
มีจิ้งโกร่งทอด หนอนไหม
รสด่วนต้องทานค่ะถ้ามาเมืองเหนือ
ที่เด็ดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ หอมมัน
ค่ะ
100 บาท
น้องเขาบอกว่าต้องกินนะ
รสด่วนด้วยนะคะ
โอเคเอารสด่วนหนึ่งค่ะแล้วเอาข้าวกันจิ้นด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เอาแอปปลาด้วยค่ะ
ได้ค่ะ
แอปปลา
อ๋อได้
ข้าวปุ๊กงาย่างร้อนๆเลย ไป ลูกชิ้นทอด ไส้อั่วลูกชิ้นทอด ลาบเนื้อต้มอ่อมหมูย่างมะแขวนจิ้มแจ่วอุ๊ยเอาอะไรดีน่ากินทุกอย่างเลยอ่ะลาบเนื้อคือใส่มะแขวนไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
มันเป็นเครื่องเทศทางเหนือค่ะ
ค่ะอยากลองลาบเหนือใส่มะแขวนค่ะเคยกินแต่ลาบหมูใส่มะแขวนโอเคค่ะเอาลาบเนื้อใส่มะแขวนหนึ่งค่ะแล้วก็ข้าวเหนียวสอง
จะเอาสุกหรือดิบดีคะ
เอา
มีสุกมีดิบมีขมไม่ขมแล้วก็มีจะมีห่อหมก ห่อหมกลาบ
เอาสุกค่ะ
สุกเนาะ
ค่ะนี่ไงมะแขวน
เจ้ามะแขวน
นี่มะแขวนสดๆค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้ว ตอนนี้เมมหมดแล้วเราต้องกลับไปกินที่ห้องผลงาน <laughs> ไปอุ้ยเมมจะเต็ม มาจ้ามาถึงที่พักแล้ววันนี้เราพักที่เดิมนะเติมเต็มสุขติดใจพัก2 คืนละมา ส้มตำก่อนละกันนึกว่าซื้อมาน้อยนะเนี่ย <laughs> พอมาแกะทำไมเยอะจังส้มตำก่อนละกันเนาะส้มตำหลวงพระบางใส่มะกอกด้วยค่ะ ส้มตำหลวงพระบางก็จะเป็นเส้นอย่างนี้เนาะ เส้นแบนๆ อร่อยมากหอมกะปิ เผ็ดเปรี้ยวหวานนิดนึง เส้นแบนๆแต่ว่ากรอบมาก หอมกะปิ แซ่บมากแล้วก็ใส่ทั้งมะนาวใส่ทั้งมะกอกนะ มะกอกมันจะแบบใส่ไปแล้วส้มตำมันจะคือปอชอบอะมันจะรสชาติออก ไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดนะมันจะเปรี้ยวนัวนะมะกอกอะเราก็ใส่มะนาวด้วยหอมมะนาวด้วยแล้วก็มีความนัวของมะกอกรสชาติดีมาก อร่อยมาก ยำผักกูดใส่หมูสับแล้วก็ใส่ กุ้ง <laughs> ผักกูดไปเลย อุ้ยผักกูดอยู่ข้างล่างเต็มเลยนี่ อยากกินผักกูดนี่ ผักกูด ยำผักกูดก็อร่อยรสชาติ เผ็ดนิดนึงรสชาติออกเปรี้ยวหวาน อร่อยมาก แล้วผักกูดอะลวกสุกกำลังพอดี ต่อกันที่ข้าวกันจิ้นข้าวกันจิ้นก็คือเป็นเลือดหมู ผสมคลุกเข้าไปกับข้าวเนาะ นี่ มันอร่อยมากกินแต่ข้าวเปล่าๆได้เลยอ่ะมันมีความมันอ่ะ แล้วหอมกลิ่นกระเทียมเจียวเข้าไปอีกอร่อยมาก เขาจะมีพริกทอดกับกระเทียมเจียวให้ อร่อยกินเปล่าๆได้เลย เขาจะให้ผักชีกับต้นหอมมาด้วยนะ ต่อกันที่ลาบเนื้อแบบเหนือใส่มะแขวนแล้วก็ใส่ขมด้วย แล้วผักเขาอะแถมมะแขวนมาด้วยนะแต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวขอกินกับแตงก่อน เดี๋ยวลองมะแขวนสดๆรอบหลัง ขมแต่ว่าเป็นขมที่แบบขมกินได้อะไม่ใช่แบบขมปี๋มากอะแล้วหอมมะแขวนมากลาบอันนี้หอมมะแขวนมาก อร่อย
อืม
อร่อย
หอมมากครับ
หอมมะแขวนแล้วก็ขมเป็นขมที่แบบ ขมไม่ใช่ขมปี๋อะ เป็นขมที่แบบขมกินได้ขมอร่อยอะ
ใช่
ที่ร้านเขาจะมีให้เลือกนะว่าเอาดิบหรือเอาสุกเอาขมหรือไม่ขมแล้วเอาสุกแบบขม อร่อยมากเดี๋ยวรอบนี้ลองกินกับ มะแขวนสดๆนี่มะแขวนสดๆที่เขาให้มา อย่างนี้เลย ลูกสามารถกินได้เยอะแค่ไหน ไม่รู้นะไม่เคยกินมะแขวนสดๆเลยอ่ะนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เราเอาใส่เข้าไป
โอ้โห
ในลาบอย่างนี้เลยเนาะ
ว้าว
จะเป็นยังไงอะมะแขวนสดกับลาบเนื้อใส่มะแขวน อือหือ อือหือ
ใส่เยอะเกินเปล่า
อือหือ กลิ่นฮึบขึ้นมาเลยอ่ะกลิ่นแบบซ่าๆอ่ะแต่ว่ามันอร่อยมากนะ คือชอบอ่ะแต่ว่าแบบ กลิ่นมันแบบ แรงกว่าที่คิดเอาไว้อ่ะเพราะว่าเราอาจจะกินเยอะเกินไปเนาะถ้าคนน่านดูอยู่ช่วยมาอธิบายหน่อยนะคะว่าต้องกินมากน้อยแค่ไหน <laughs> อันนี้เรากินเมื่อกี้พอกินไปเยอะอยู่พอคิดว่าเยอะอยู่นะ เอาอีกสะใจมากชอบ กินแล้วมันจะแบบซ่าๆน่ะ ใส่อีกติดใจ เผ็ดๆซ่าๆ มันซ่าดี ข้างในจะเป็นแบบกรอบๆแบบกัดเข้าไปมันจะ กลิ่นจะออกมาเลยอ่ะไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรที่ทุกคนอาจจะเคยกินคือมันไม่เหมือนกับอะไรที่เคยกินอ่ะ รสชาติเขาจะแตกต่างมากไปลองชิมเม็ดเดียวก็ได้ เม็ดหนึ่ง
อ่ะ
เม็ดเดียวก็ได้
ดูนี่หมดนี่ผมไม่กิน ผมกินอันนี้พอ
<laughs> ว่าแล้ว มุกนี่อีกแล้ว
กินอันนี้พอ
อันนั้นอ่ะเชื่อไหมแค่นั้นอ่ะพี่ก็ซ่าแล้วเพราะพี่ไม่ใช่เป็นคนกินซ่ากินเผ็ด
โธ่ให้มันรู้ซะบ้าง
ลองดูกัดเข้าไป <laughs> ก็กินเม็ดเดียวพอถ้าคนเหนือ
เม็ดเดียวก็ได้ ให้กินแค่นี้แทน
คนน่านที่กินมะแขวนแบบเป็นชีวิตประจำวันอ่ะกินแบบปกติอ่ะคือเราอยากรู้ว่าเขากินกันทีละประมาณเท่าไหนกินอย่างนี้ไหมหรือว่ากินทีละเม็ด กัดโดนข้างในข้างในเขาจะเป็นแบบกรอบป๊อกกัดเข้าไปจะกรอบ แล้วความซ่ามันจะออกมาเลย ตอนนี้ปากหอมมาก รู้สึกเลยว่าตัวเองพูดมาแบบ กลิ่นหอมมะแขวนมากอะลาบเหนือกับ อันนี้ได้ไหม ลาบเหนือกับข้าวกั้นจิ้นได้ไหม แล้วก็ใส่มะแขวนเข้าไปนิดนึง ข้าวกั้นจิ้นหมดละแย่งกันกินข้าวกั้นจิ้นร้านนี้อร่อยมากหอมมันอร่อย กินรวมกันอร่อยมาก
คือไม่เคย แบบสดนี่ซ่ามากไม่เคยกินเลย
ลิ้นปอเริ่มแบบชาใช่
ชา
ลิ้นชาทำไมปอกินเยอะไหมทุกคนคนเหนือคนน่าน
ชีวิต
ปอกินเยอะไปไหมแต่มันอร่อยอ่ะแต่ว่า
เยอะไป
ปอลืมคิดว่ากินเยอะมันจะไม่ดีต่อร่างกายไหมแบบว่าเยอะเกินไปอ่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะปอแบบกระเพาะแบบว่าพลิกผ่านมาเยอะอยู่
อะไร เป็นผัก
<laughs> ต่อไปกินอะไรดีก่อนไข่ป่ามแล้วกันเนาะไข่ป่ามเนี่ยปอให้เขาใส่ซอสกับพริกไทยมาให้เลยนะ
เออ
ทำอันเล็กๆน่ารักดีอะไข่ป่ามก็จะเป็นอารมณ์ไข่ตุ๋นนะแต่เอามาตุ๋นแบบตุ๋นย่างอะ ทำให้สุกแบบย่าง ข้างบนๆอ่ะจะมีความแบบย่างอ่ะอร่อยหอมกลิ่นใบตอง เนี่ยข้างในอ่ะจะมีความนิ่มเหมือนไข่ตุ๋นอยู่แต่ด้านบนอ่ะจะออกแบบ เกรียมๆหอมๆอย่างเงี้ย
อืม
คือพี่อุ๋ยชอบกินไข่ตุ๋นอยู่แล้วแต่อันนี้มันเป็น
ครับ
ไข่ตุ๋นแบบไข่ตุ๋นย่าง
อือฮึ
ที่หอมใบตองเนาะ ต่อกันที่รถด่วนนะเป็นรถด่วนนึ่งสมุนไพรแม่ค้าสวยอ้าว <laughs> อุ๊ยแค่เสียงในหัว แม่ค้าแนะนำดีแม่ค้าบอกว่าอันนี้ต้องลองนะข้างในก็จะมีกะหล่ำหั่นฝอยนะแล้วก็มีตะไคร้ใบมะกรูด มันไม่เหมือนรสด่วนทอดที่เราเคยกิน ไม่เหมือนเลย
เป็นยังไง
อันนี้ข้างในมันจะยังมีความมันอยู่มัน
หนอนไม้หนอนไม้ไผ่
หวานๆ แล้วหอมสมุนไพร
หนอนไม้ไผ่
แต่ตรงที่เขาขายเขาเขียนว่าหนอนรสด่วนไอ้หนอนรสด่วนอ่ะเคยกินแบบที่ทอดกรอบๆคือข้างในจะไม่ค่อยมีอะไรคือจะแค่กรอบๆกินมันเพลินแต่อันเนี้ย ข้างในอ่ะจะมีรสชาติมันๆคือชิมมันอร่อยมากมันไม่เหมือนแบบทอดที่เราเคยกิน ลองดู
อืมอร่อยมันมากชอบแบบนี้
มัน มันแล้วมีอะไรให้เคี้ยวมัน อ่ะมันไม่เหมือนแบบทอดเลยอร่อยกว่าแบบทอดมากมันแล้วก็กลิ่นอ่ะจะไม่มีกลิ่นคาวกลิ่นอะไรคือจะหอมกลิ่นตะไคร้ที่เขาใส่มา
แบบนี้อร่อยกว่าแบบทอด
แบบนี้อร่อยกว่าแบบทอดเหมือนกันปอก็ว่าปอก็คิดแบบพูดเหมือนกันแบบนี้อร่อยกว่าแบบทอด นี่ มันอร่อยอ่ะว้ายตก มันต่อกันที่แอปปลานะแอปปลาก็คืออารมณ์แบบหมกปลานะแต่ทางเหนือทางนี้เขาจะเรียกว่าแอปเนาะ นี่ หอมสมุนไพรหอมใบตอง ไม่คาวแต่ว่าปอแยกไม่ออกว่าคือปลาอะไรเนื้อจะออกหนึบๆหน่อยแต่อร่อยหอมใบตอง หอมเครื่องเทศสมุนไพรต่อกันที่ขนมข้าวสาลีไม่เคยกินเดี๋ยวลองดูโรยด้วยมะพร้าวแล้วก็มีงา เม็ดข้าวสาลีเป็นอย่างนี้ เหมือนเขาโรยน้ำตาลมาด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ คล้ายข้าวโพดข้าวเหนียว แต่เม็ดเล็ก อารมณ์แบบกินข้าวโพดข้าวเหนียวเลยกัดเข้าไปจะหนึบๆด้วยเหมือนกินข้าวโพดข้าวเหนียวแต่เล็กกว่าอร่อยแล้วก็มีเหมือนเขาโรยน้ำตาลมาด้วย มีความหวานนิดนึงหอมงา พี่ต้องชอบแน่ๆพี่ชอบกินข้าวโพดด้วย
อืม
คล้ายกับข้าวโพดข้าวเหนียวแต่ไม่เหนียวเท่า
มันเล็ก มันเล็กกว่ามาก
ใช่เม็ดจะเล็กเคี้ยวไปจะเป็นกรึบๆอร่อยมากแล้วเขาไม่ได้โรยน้ำตาลมาเยอะมันโรยน้ำตาลมาแบบพอดีพอดี ก็ ต่อกันที่เขาควายดองเกลือ วันนั้นเรากินละเขาควายสดๆกินที่ถนนเลข3นะตอนกินสดนะรสชาติเขาจะเปรี้ยวๆคล้ายนะคล้ายๆกับมะม่วงแต่ว่ากรอบกรอบมากกินแบบไม่จิ้มก่อนเพราะว่าแบบดองเกลือไปยังไม่เคยกิน ไม่รู้ว่าความเปรี้ยวจะยังแบบ เหมือนเดิมแบบสดหรือเปล่า ความกรอบแบบยังมีอยู่ เพราะว่าแบบดองเกลือ <laughs> น้ำลายพุ่ง กินเพลินกว่าเดี๋ยวจิ้มพริกเกลือรอบนี้ เขาแถมพริกเกลือมาด้วยนะ จิ้มพริกเกลือ ไหน
อืม
พริกเกลือก็อร่อย เป็นพริกเกลือแบบออกเค็มๆ เปรี้ยว <laughs> มาอันนี้เป็นแบบแช่อิ่มขอชิมก่อนอันนี้พี่เป็นคนเลือกมาปออยากกินดองเกลือพี่อยากกินแช่อิ่มก็เลยเอามาทั้งสองอันเลยมาลองดูว่าแบบแช่อิ่มเขายังจะคงความเปรี้ยวของเขาไว้อยู่ไหมอุ้ยอันนี้ชิ้นใหญ่มาก
นี่
เปรี้ยวชิ้นใหญ่ไหม
พร้อมกัน ไม่เป็นไรคนละชิ้น
ติ้ง เห็นเป็นรูปทรงเลยว่าเนี่ยตอนดิบเขาจะรูปทรงแบบนี้แหละจะคล้ายๆเขาควายเป็นไงความเปรี้ยว
เปรี้ยวหวานอร่อย ไม่หวานมาก
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองชิม ไม่ได้หวานแบบหวานเจี๊ยบ
อืมอร่อย
แต่หวานนำแหละแต่เคี้ยวเข้าไปจะมีเปรี้ยว
แต่ยังคงเปรี้ยวอยู่
อยู่นิดนึงนิดเดียว
คือมันเปรี้ยวมากไง
คือความที่เขาตอนที่เขาดิบอ่ะเขาก็เปรี้ยวแบบเปรี้ยวอ่ะแต่เปรี้ยวอร่อยนะพอชอบแต่พอชอบแบบดองเกลือแล้วก็แบบสดมากกว่า อันนี้ได้ถูกใจพี่อุ๋ย
อืมชอบอันเนี้ย
แต่ความกรอบอะคือ แช่อิ่มก็ยังกรอบอยู่อ่ะ เสียดายเนาะที่เราอะลืมเอาเมมไปทำให้เราถ่ายบรรยากาศได้น้อยนะถ้าเราได้นั่งกินที่ถนนคนเดินนะมันจะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเลยอะเสียดายอะแต่ไม่เป็นไรตลาดนี้ถนนคนเดินเดี๋ยวเราไปซ้ำอีกแน่นอน อาหารอร่อยทุกอย่างเลยคลิปหน้าอยากให้เราไปเที่ยวจังหวัดไหนอยากให้เราไปกินอาหารท้องถิ่นของที่ไหนคอมเมนต์บอกกันได้นะจ๊ะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ข้าวกันจีนอร่อยมากเนาะเสียดายซื้อมาแค่นี้ซื้อมาอันเดียวอะ เพราะว่าเราซื้อข้าวเหนียวมาด้วยไง ข้างล่างตรงนั้นน่าจะเป็นคาเฟ่หรือเปล่าเนาะ
น่าจะใช่
เพราะตอนเช้าเห็นคนลงไปถ่ายรูปเต็มเลย
เป็นจันทร์สวยมากเลย สว่างแล้ววันนี้
ดาวด้วย